ไปใส่กลับมาสองคนนะ กลับมาแม่ โอ้ สู้ๆกันไปปีนบ้านไปกลับมา เจ้าน่ะผู้หนึ่งย่องคนก่อ โอ้สอนลูกสอนหลานยังไงอยู่นี่ มาแล้วมาแล้ว สวัสดีจ้า กูนี่ก็สวัสดีทั้งวันแล้วทำไมทุกคนรำคาญกูวะมึงก็ว่าพระเจ้าเนาะเห็นผู้นั้นเห็นผู้นี้มึงก็สวัสดีจงสวัสดีจ้าอยู่นี่สวัสดีหาซะตรงซะแตกอีหยังวะ อันนี้มันไปได้ไหมนี่ทางเนี้ย
มันตันทางนั้นนะ
มันล็อกวิขนมอะไรนะกลิ่นหอมออกมาจากถุงเลย โอ้อยากหลุดออกจากบ้านยังเลยเนาะคือจะฟินดีนะ
กูล่องแล้ว หลุดออกไปนี่โอ้มวน
ใช่ครับ ผมก็ชอบปีนครับ ผมออกทางประตูไม่เป็นนะ
แล้ววิธีหลุดนี่มันหลุดยังไง
มันก็แบบว่าต้องเปิดประตูยู่ดันออกไปทางนั้นน่ะเห็นบ่ มันต้องดันออกไป แต่ว่ามึงเห็นบ่เป็นดอกมึงบ่ปองเฮ้ย
วันมา
วัน
วัน
วันโอ้หมานบ่มื้อนี่เล่นไพ่มาน่ะ
ไม่จริงหรอกทุกคนคะตอนหนูอยู่กับยายวันนะคะยายวันไม่เคยเฝ้าหนูหรอกไปเล่นแต่ไพ่ ยายมาได้ใส่อะนะ
โยงคนโก ไปเล่นไพ่มาเป็นบ่น่ะ
ทำไมยายไปเล่นไพ่มา ยายได้เท่าไหร่วันเนี้ย ทำไมไม่เข้ามาเร็วๆรอไหลออกเนี่ยจะหัดเป็นไซบีเรียนที่หลุดออกจากบ้านได้ เปิดเลยนั่นแหละเอาคนออก เดินเข้ามาเลยเปิดเฮ้ยอย่าเอาตะกร้าบังสิ
โอ้นี่กูว่าสิสอนมึงอยู่อีขัวยายรู้ท่านวะ ยายมันจะใส่ ยายเสียเท่าใดมื้อนี่เข้าไพ่อะ
ยายโอ้ยพี่เหนียว ยายได้ไหมวันเนี้ย ยายเสียเท่าไหร่อ่ะวันเนี้ย เสียเท่าไหร่อ่ะ เอ้าทำไมมันก่อนบอกว่าได้เยอะวันนี้เสียแล้วเนี่ยหน้าตาไม่ยิ้มแย้มแจ่มใสอ่ะ
ได้หลายบ่มื้อนี้ ฮะ ได้จักบาทมื้อนี้
เสีย200โอ้บ่ได้
<laughs> เสีย200
ปวดฉี่อ่ะ เดี๋ยวเขาฉี่ก่อนนุ้ย
จะโยงเห็นว่ามองมันเดี๋ยวละล้านเดี๋ยวมึงเล่า
เห็นหยังโยง
อีกแล้วโยงอีกแล้ว
เฮ้ย
โอ้ยอีนี่แม่มึงบ่ต้องมากวนเนี่ยบ่เห็นหยังโยง เจ็ดเงียวเฮ็ดหยัง เอาจับฟ้าโอ้ยข่อยบ่ได้เงียว อันนี้ก็มีแต่จี
เสียเท่าไหร่อ่ะเสียเท่าไหร่
ยายมื้อนี้หมานบ่
อย่าไปยุ่ง จะพูดทำไมนะฮะพูดมั่วซั่วยายไม่ได้ไปเล่นไพ่มา ยายเข้ามาทางไหนยายม มันห่อนเร็วๆมันห่อนเร็วๆ เข้ามายายเข้ามา เชิญเลยตามสบายเลยคิดว่าเป็นบ้านตัวเองนะ ยายเสียจากบาทมั้นี่ยายเสียจากบาท
ปากบ่ดี
เอ้า เราเคยเห็นคนถามมันก็เลยอยากถามน้ำนอนเดี๋ยวตกเทรน
ยายเสียเท่าไหร่วันเนี้ย
โอ้ร้อนจังเลย
เสียเลย